ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโลกเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงด้านยุทธศาสตร์ทางทหารอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในด้านระบบป้องกันทางอากาศที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศต่างๆ และหนึ่งในระบบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับสูงจากรัสเซียล่าสุดรัสเซียได้ส่งมอบระบบนี้ให้กับหลายประเทศ ซึ่งนับว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในสมดุลของอำนาจระดับโลก เอส สี่ศูนย์ศูนย์ คืออะไร เอส สี่ศูนย์ศูนย์ Triumf หรือในชื่อรัสเซียว่า ที อาร์ ไอ ยู เอ็ม เอฟ เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลรุ่นล่าสุดของรัสเซียพัฒนาโดยบริษัท Almaz แอน ที อี และถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นเครื่องบินรบ ขีปนาวุธล่องหน ขีปนาวุธร่อนและแม้แต่ขีปนาวุธพิสัยกลาง ระบบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกโดยเฉพาะด้านความแม่นยำและความสามารถในการสกัดเป้าหมายหลายชนิดในเวลาเดียวกัน ขีดความสามารถที่น่าทึ่งของ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ สิ่งที่ทำให้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ โดดเด่นเหนือคู่แข่งในระดับเดียวกันเช่นระบบเต็ดหรือ Patriot ของสหรัฐคือความสามารถในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายที่หลากหลายครอบคลุมรัศมีตั้งแต่ สี่สิบ จนถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ตรวจจับเครื่องบินได้ในระยะไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร รองรับการยิงเป้าหมายได้มากถึง แปดสิบ เป้าพร้อมกัน รองรับขีปนาวุธได้หลากหลายรุ่นเช่น สี่สิบ เอ็น หก สี่สิบแปด เอ็น หก เก้า เอ็ม เก้าสิบหก และอื่น ฮ่าฮ่า ทำงานร่วมกับเรดาร์พลังสูงและระบบควบคุมไฟยิงแบบอัตโนมัติ ระบบนี้สามารถโจมตีเป้าหมายในชั้นบรรยากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้เป้าหมายจะบินในระดับความสูงที่ต่างกันอย่างรวดเร็ว การส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ใครคือผู้รับ หนึ่งในประเด็นที่ทำให้ทั่วโลกจับตามองการส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ของรัสเซียคือประเทศที่ได้รับระบบนี้มักมีความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนโดยเฉพาะกับพันธมิตรตะวันตกการส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องทางการค้าเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วย ประเทศที่ได้รับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ แล้ว จีน เป็นประเทศแรกนอกเหนือจากรัสเซียที่ได้รับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ อย่างเป็นทางการ ตุรกี สมาชิกเนโตที่ได้รับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ แม้จะถูกกดดันจากสหรัฐอย่างหนัก อินเดีย สั่งซื้อ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ หลายชุดเพื่อใช้เสริมสร้างระบบป้องกันอากาศทั่วประเทศ ประเทศอื่นๆที่อยู่ในขั้นตอนเจรจาเช่นอียิปต์ ซาอุดิอาระเบียและอิหร่าน ความขัดแย้งและแรงกดดันจากตะวันตก เมื่อประเทศพันธมิตรของสหรัฐอย่างตุรกีตัดสินใจซื้อ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ก็เกิดแรงกระเพื่อมในเนโตอย่างชัดเจนสหรัฐตอบโต้ด้วยการระงับตุรกีจากโครงการ เอฟ สามสิบห้า และออกมาตรการคว่ำบาตรหลายประการ กรณีของอินเดียเองก็ไม่ต่างกันแม้ว่าจะเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียแต่รัฐบาลอินเดียยังคงยืนยันในการตัดสินใจจัดซื้อ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง ผลกระทบต่อสมดุลอำนาจระดับภูมิภาค การส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคต่างๆ เช่น ในเอเชียใต้ อินเดียมีข้อได้เปรียบอย่างมากต่อปากีสถาน ในตะวันออกกลาง อิหร่านและซาอุดิอาระเบียต่างมองหาโอกาสในการซื้อเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ ในยุโรป เนโตเริ่มต้องทบทวนแผนป้องกันและประเมินความเสี่ยงจากสมาชิกที่ใช้เทคโนโลยีของรัสเซีย เทคโนโลยีที่ท้าทายความเหนือกว่าทางอากาศของตะวันตก หนึ่งในสิ่งที่ทำให้สหรัฐและพันธมิตรวิตกกังวลมากที่สุดคือความสามารถของ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ในการตรวจจับและโจมตีเครื่องบินล่องหนเช่น เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า แม้จะยังไม่มีการทดสอบจริงในสนามรบแต่การที่รัสเซียกล้าโฆษณาความสามารถนี้ก็สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาอย่างมาก หากเป็นความจริง เอส สี่ศูนย์ศูนย์ อาจเป็นระบบแรกที่สามารถล้มล้างแนวคิดเครื่องบินล่องหนของตะวันตกได้ บทบาทของรัสเซียในฐานะผู้ค้าอาวุธยุทธศาสตร์ รัสเซียถือเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ของโลกเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐและ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ คือหนึ่งในสินค้าหลักที่สร้างภาพลักษณ์ด้านเทคโนโลยีขั้นสูงได้อย่างชัดเจน การส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ได้เพียงแค่สร้างรายได้แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตและการทหารที่สำคัญในการขยายอิทธิพลของรัสเซียไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลก สรุป การส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ของรัสเซียไม่ใช่แค่การขายระบบอาวุธแต่คือการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนต่อโลกว่าอำนาจทางทหารของรัสเซียยังคงแข็งแกร่งและสามารถต่อรองในเวทีระหว่างประเทศได้อย่างมีน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีการเมืองหรือยุทธศาสตร์ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ได้กลายเป็นตัวหมากสำคัญในกระดานโลกที่ทุกประเทศต่างต้องจับตามอง